ร้อนก็ร้อน เหนื่อยก็เหนื่อย หิวก็หิว อาจารย์สั่งงานก็ไม่รู้เยอะแยะ อืม อันนี้อร่อยนะกัญญาชิมไหม
ไม่อ่ะ มันบูดหรือเปล่า ทำไมเขาเหม็นจัง
ไม่นะแกลองดมดูดิ
ไม่เหม็นนะ เป็นปกติ
อย่าท้องปะเนี่ย ลองตรวจดูไหมล่ะ
เออว่ะ หรือว่าเขาจะลองตรวจดู
กัญญา แกเป็นอะไรมะเนี่ย สีหน้าแกดูไม่ดีเลย
รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายเลยอ่ะ ขอกลับก่อนได้ไหม
ขับรถกลับมาดีๆนะ อย่าลืมกินยาด้วย
โอเค
หยุดก่อนครับหยุดก่อนครับหยุดก่อนครับเลยครับไปนะครับรถห่างครับไป หยุดครับหยุดครับหยุดครับหยุดหยุดหยุด
มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะ
พอดีผมสิไปนาไหมครับแล้วบัดนี้รถห้างไหมครับ ผมยืม โทรศัพท์เอื้อย โทรหาช่างได้บ่ครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูมีโทรศัพท์อยู่ค่ะ
เฮ้ยหยุด
อ้ายคือชะตากรรมที่โตหลีกเลี่ยงบ่ได้ มื้อนี้ล่ะ
ไอ้สวยแล้ว ตายแล้ว
ตายแล้วมึงก็เก็บหลักฐานดิ หาข้อตัดสิ
เอาอย่างไหนดีไอ้โยนลงน้ำเลยวะ
อยู่ลงน้ำเดี๋ยวคนก็เห็น ฝัง
ฟังวะ
เฝ้าไปเลย อย่าให้แขนขาโผล่
ครับครับครับ
ไป
ที่ไหนวะ
มาได้สักทีนะพวกมึงอะ
มึงบ่นอะไรนักหนาเนี่ยร้อนก็ร้อน
มึงเห็นไหมเนี่ยมันละลายทิ้งหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย ใช่พวกพี่แก๊งหัวขวดที่ล่าท้าผี ที่ดังๆอยู่ตอนนี้ใช่ไหม
เฮ้ยใช่ไปขอถ่ายรูปกันปะ
มันจะดีเหรอ มันจะรบกวนเขาไหมอ่ะ
ดีดีนานๆทีเจอคนดังไหม
ก็ได้
สวัสดี
สวัสดีครับ
ใช่พวกพี่แก๊งล่าท้าผีหัวขวดที่กำลังดังๆไหมครับ
ใช่ครับ
พวกหนูชอบพี่มากเดี๋ยวจะมาขอถ่ายรูปได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้ค่ะได้ หนึ่งสองสาม รูปนะคะ
เชยเชยยืดหน่อยเชยยืดหน่อย
ชิมอน
ขอบคุณที่ติดตามพวกเรานะครับ ผลงานต่อไปของเราจะสนุกกว่านี้แน่นอน
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เจอกันนะ เออพวกมึง กูไปเจอสถานที่หนึ่งมาแม่งโคตรน่ากลัว แล้วชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าโคตรเฮี้ยน แต่ว่าไม่เคยมีประวัติ
ไม่มีแล้วมึงจะพูดขึ้นมาทำไมเนี่ยเชฟไม่เห็นน่าสนใจเลย
นั่นน่ะสิ ไม่มีประวัติแล้วมันจะเฮี้ยนยังไง
เฮ้ยพวกมึงก็ฟังก่อนดี ไม่มีประวัติก็จริง แต่ว่าชาวบ้านแถวนั้นนะเขาบอกว่าโคตรเฮี้ยน หลอกไม่เว้นกลางวันกลางคืน แล้วเป็นผีผู้หญิงด้วยนะมันโคตรน่ากลัว
ใช่เหรอ
ไม่เชื่อมึงก็ ลองเอารูปไปดูดิ จะได้รู้ว่าน่าสนใจตรงไหน
แล้วเสร็จอยู่วันที่
พอด พอด ไอ้พอด
ฮะ
เหม่ออะไรเนี่ย
เป็นไรหรือเปล่าทำไมดูเหม่อ
เปล่า กูแค่รู้สึกว่าอยากจะถ่ายที่นี่วันนี้เลย
ๆถูกใจขนาดนั้นเลยเหรอ
วันนี้นะ
ใช่วันนี้น่าสนใจดี
อืม
เอาวันนี้จริงเหรอ
ใช่ต้องเป็นวันนี้เท่านั้น
ติดใจอะไรขนาดนั้นวะ
มันไม่มีประวัติไม่ใช่เหรอมึงจะกลัวอะไรวะ
ดีกลัวที่ไหนไม่ได้กลัว
ไปก็ไปดิ เดี๋ยวกูกลับไปเตรียมของก่อนแล้วกันพวกมึงกินกันต่อเลย
เตรียมอะไรวะ
บอกไปก็ไม่เซอร์ไพรส์ดิวะ เจอกันที่เดิมเวลาเดิม ไปละ
โอ้โห เชื่อว่าพอจะเตรียมอะไร
ไม่รู้มันดิไม่สนใจมันเลยกินกันต่อดีกว่าเสียเวลา
เซอร์ไพรส์อ่ะจะน่ากลัวไหม
งั้นมันก็คงปกติเหมือนที่เราถ่ายกันปกติ
ฮะ
มันก็แค่ชอบเล่นแผลง
ถ้างั้นก็แล้วกัน
เชี่ยแม่งอะไรลำบากขนาดนี้วะ เชี่ยทั้งโคตรน่ากลัวเลยว่ะม่อน
จริง พอดตรงนี้แน่เหรอ
เออตรงนี้แหละ มึงจะกลัวอะไรกันนักหนาวะ
โอ้โหแต่ว่าทางเข้าก็น่ากลัวนะ
ใช่โคตรน่ากลัวเลยว่ะพอด
มันไม่มีประวัติมึงจะกลัวอะไรวะ
ไม่กลัวจริง
ไปกันเถอะ เสียเวลามามากพอแล้ว
ระวังนะม่อน
เร็วดิวะ
เฮ้ย มึงไม่เห็นทางไง
ทางลื่นไงพอด อ่ะได้ยัง
ได้แล้วขอบคุณ
โอเค
เฮียชิมอน มันมีสารว่ะ
มึงจะกลัวอะไรวะ
กลัวดิเฮียถึงไม่มีประวัติกูก็กลัวนะเว้ยมันมีสารอะ เฮียพอทำเฮียอะไรวะ
ศาลเก่าๆแบบเนี้ยใครแม่งจะมาบูชาวะ
เชี่ยมันก็ไม่ควรทำปะวะไอ้พอด
เออใจเย็นดิพอสไม่เอาแบบเนี้ย
มึงจะกลัวอะไรกันวะไหนบอกว่าที่นี่ไม่มีประวัติไง
กูรู้ว่าไม่มีประวัติแต่มันมีสารไงดีนะวันนี้กูพกพระมา
เฮ้ย มึงเอาพระมาเหรอ
ทำไมอ่ะ
เอาไปเก็บที่รถเดี๋ยวนี้นะถอดออกมาไอชิมอนมึงเอามาด้วยปะเนี่ย
ไม่มี
ทำไมวะ
ใจเย็นใจเย็นไม่เอาไม่เอา
เอามา
ทำไม
มันไม่จำเป็นต้องใช้หรอก
ที่พึ่งเดียวกูแล้วนะเว้ย
มึงจะกลัวเฮียอะไร
มันเอาไปจริงเหรอม่อน ที่พึ่งเดียวที่เหลือของกูแล้วนะ
พวกมึงไปเซตฉากรอกูไป เดี๋ยวกูไปเยี่ยวแบบ
เอางั้นก็ได้รีบตามมาแล้วกันมึงอ่ะ
เออ ถ้าผีมีจริงแน่จริงมึงก็ออกมาหลอกกูดิ ออกมาหลอกพวกกูหน่อย ถ้าเป็นผีผู้หญิงนะ กูจะจับทำเมียแม่ง เป็นผีเด็กผู้ชายอ่ะ กูจะเตะแม่งเลยไอ้เหี้ย เชี่ยเอ้ยทำไมแม่งปักไม่ลงวะ อีผีตัวไหนแม่งท้าทายกูวะ เจอกูแน่
ไอพอดมาได้สักทีนะ เสร็จตั้งนานแล้วเนี่ย
เออ เลิกบ่นเถอะนะ เอามา เราจะเริ่มไลฟ์แล้ว
มา
เอามึงถือแล้วกัน
เอาแล้วนะ
โอเค
พร้อมไหม
พร้อม
3 2 1 สวัสดีครับ พวกเรา แก๊งหัวขวด วันนี้พวกเราอยู่ในสถานที่สุดเฮี้ยนนะครับ แต่ผมจะไม่บอกว่าเป็นที่ไหน และวันนี้ผมได้เตรียมของพิเศษมาด้วยนะครับ ทุกคน ไลฟ์นี้จะเป็นไลฟ์พิเศษนะครับ ทุกคน นี่ครับ สถานที่นี้นะครับ เขาบอกว่ามันมีผีนะครับทุกคน แต่ว่าผมไม่เชื่อครับ อาหารกากๆพวกเนี้ย ผีมันคงไม่กินหรอกครับ น่าจะเป็นผีชั้นต่ำนะครับผมว่า ใช่ไหมทุกคน
ใจเย็นๆนะ
ใช่ค่ะ
และนี่คือของวิเศษนะครับที่ผมนำมาในวันนี้นะครับ เพื่อท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ และเราจะมาเริ่ม จะสงสัยทำไมวะ เท่ากระดูกคนตายไง มึงจะกลัวอะไรกันวะ ที่นี่มันไม่มีผีนี่ไม่ใช่หรอ มันไม่มีประวัติไม่ใช่หรอ พวกมึงจะกลัวอะไร ก็แค่ศาลเก่าๆอ่ะ เราจะมาเริ่มทากันเลยนะครับ
ทาอะไรวะ
เออ ของพิเศษของวันนี้แหละ มึงฟังกูเถอะ มึงถือไว้ก่อน เออ ถือไว้ เริ่มที่มึงเลยไอชิมอน
คืออะไรพอสคุยกันก่อนดิ
เฮ้ย มึงฟังกูนะ
เชี่ย
มึงเป็นไรกันวะเอาโทรศัพท์มานี่ไอ้พวกขี้ป๊อต เอานะทุกคน เชี่ย โทรศัพท์พังเหรอวะ เชี่ยโทรศัพท์ดับเลยว่ะเมื่อกี้เชี่ยอะไรวะ จะเห็นเชี่ยอะไรล่ะกูตาฝาดเฉยๆ
พวกมึงต้องตาย พวกมึงต้องตาย
เชอเป็นไรเชอ เป็นไร
กูไม่ไหวพากูไปจากที่นี่
มึงเข้าไปเก็บของกับกู เชอรออยู่นี่นะ
ไปเรา
รออยู่นี่นะ
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง เชอ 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 อะไรวะเนี่ยเชี่ย เชอ ฮอต
ไอ้มอน ไอ้มอนมึงเป็นเหี้ยอะไรวะ มอน
กูไม่ใช่ชิมอน พวกมึงลบหลู่กู พวกมึงต้องตาย
ปล่อยกูนะเว้ย ปล่อยกู ไอ้มอน อย่า
เชี่ย เฮ้ย เป็นไรปะวะ เฮ้ย เชี่ย